สวัสดีครับเพื่อน ที่นี่คือ ที่ผมอยู่นี่คือสยามพารากอนครับ ยืนอยู่ในอาคารชั้นหนึ่ง ถ่ายไปข้างนอก ที่เห็นที่อยู่มีคนเยอะอยู่นั่นคือหน้าลานน้ำพุนะครับของสยามเซ็นเตอร์สยามพารากอน ก็มาดูนักท่องเที่ยวกันนะครับว่าวันนี้ สงกรานต์ เดี๋ยวลองดู ใกล้เข้าไปอีกนิดนะครับลองดู จะมองเห็นเวทีที่เขาตั้งอยู่ตรง ลานน้ำพุนะครับ น่าจะมีการแสดงอะไรแต่ก็คือ ตรงล้อม รอบเวทีตรงนั้นนี่คือผู้คนหนาแน่นเลย นะครับ ดูแล้ว น่า
Ah, no, I didn't see it. I am here at Siam Center. There is some live show.
สนุกมาก ด้านที่เห็นด้านบนนั่นก็เป็น
Uh, yes.
สถานี
Yeah, yeah, I, I wait.
สยามนะครับ บี ที เอส สยาม
I am at the Siam Center and there is a live show, but I am
งั้นตรงนี้จะเป็นจุดที่
inside. If you want, I can go out.
เป็นจุดที่ดีนะครับเป็นจุดที่ ถ้ามีงานมี การแสดงอะไรเนี่ยจะเป็นจุดที่ดีมาก ตลอดลานน้ำพุ ระหว่างสยามเซ็นเตอร์กับสยามพารากอน
Yeah, yeah, the big, the big glass, uh, the big glass entrance. Uh, you will see many people like there is a concert. There is a some,
ก็ ออกมาเที่ยวกันนะครับ
yeah, it's full of people, but we can meet.
ถ้า อยู่ไม่ไกลก็นั่ง
Yeah, we can meet there.
บี ที เอส มาไม่กี่นาทีก็ถึง แล้วผมจะให้ ดูวิวไปรอบๆนะครับ ว่าผู้คนออกมา สนุกสนานขนาดไหนวันนี้นะครับวัน สงกรานต์ พร้อมกับวิวที่ของ ตอนเย็นพอดีนะครับ แล้วก็ วิวของ รถไฟฟ้านะครับวิ่งไปวิ่งมาอยู่แถวนี้ทำให้ มีความสมบูรณ์มากนะครับ ที่ ประกอบกับการเฉลิมฉลองวันนี้ของสงกรานต์นะครับที่นี่ สยามพารากอน ก็เอามา แบ่งปันกันให้ดูนะครับ รีวิว การท่องเที่ยวนะครับ ระดับ นานาชาติมาที่นี่กันนะครับ โอเคครับเราไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ